สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมัยจะมาพูดถึงการโคจรยกย้ายของดวงดาว ซึ่งนั่นก็คือดาวพระศุกร์ค่ะ ดาวพระศุกร์เป็นดาวตัวแทนของเงินทอง ความรักความสุข ถือเป็นดาวศุภเคราะห์ดวงหนึ่งนะคะ ที่จะสามารถส่งคุณประโยชน์ให้กับแต่ละลัคนาราศีได้ เรามาเช็คกันเลยค่ะว่าดาวพระศุกร์ที่จะทำการโคจรยกย้ายในครั้งนี้ จะส่งผลส่งอิทธิพลต่อคุณอย่างไรบ้างค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีเมษค่ะ ชาวเมษท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีเมษก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีเมษนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 เมษายนจนถึงวันที่ 15 พฤษภาคมโดยประมาณค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีเมษว่าในช่วงที่ดาวพระศุกร์ทำการโคจรยกย้ายราศีในครั้งนี้ จะส่งผลส่งอิทธิพลต่อคุณอย่างไรบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีเมษคะดาวพระศุกร์นั้นถือเป็นดาวเจ้าเรือนกดุมภะและถือเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิของคุณค่ะ ในวันที่ 25 มกราคม ปี 2566 ไปจนถึงวันที่ 17 กุมภาพันธ์ ปี 2566 ดาวพระศุกร์ดวงนี้ได้ทำการโคจรยกย้ายราศีออกจากราศีมังกรเข้าสู่ราศีกุม นั่นก็คือมาอยู่ในเรือนลาภะของดวงชะตานะคะก่อนหน้านี้ดาวพระศุกร์ได้โคจรอยู่ที่ราศีมังกรมาเจอกันกับดาวพระเสาร์ค่ะ มาอยู่ในบ้านเรือนของดาวพระเสาร์มาอยู่ใน เรือนกัมมะแบบนี้นะคะ จะส่งผลทำให้ชาวลัคนาราศีเมษเจอปัญหาเกี่ยวกับเรื่องงานค่อนข้างเยอะเลยนะ เพราะอะไร เพราะดาวพระศุกร์กับดาวพระเสาร์นั้นเป็นเสี้ยนศัตรูเป็นคู่อริต่อกันค่ะ เมื่อดาวพระศุกร์โคจรไปอยู่ในบ้านเรือนของดาวคู่ศัตรูแบบนี้นะคะ แน่นอนค่ะว่ามันจะต้องมีความอึดอัดใจเกิดขึ้น มีความเครียดเกิดขึ้นนะคะ อึดอัดในเรื่องใด อึดอัดในเรื่องของการงาน อึดอัดในเรื่องของการเงิน อึดอัดในเรื่องของเพื่อนร่วมงานหรือความรักด้วยเช่นเดียวกันนะคะแต่จังหวะนี้ดาวพระศุกร์ได้โคจรย้ายมาอยู่ในราศีกุมมาอยู่ที่เรือนลาภะแล้ว โชคลาภการเงินการทองนะคะ ความสำเร็จที่คุณปรารถนาอยากจะได้ ก็มีเกณฑ์ที่จะได้รับสมใจหวังค่ะ ดาวพระศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนการเงินของคุณ ดาวการเงินมาอยู่ในเรือนโชคลาภใหญ่มาอยู่ในเรือนลาภะแบบนี้เงินจะไม่หนีไปไหนนะคะเข้ามาให้ชาวลัคนาราศีเมษได้ชื่นอกชื่นใจอย่างแน่นอนใครที่มีธุรกิจมีกิจการมีร้านค้าเป็นของตัวเองการค้าการขายจะคล่องตัวมากยิ่งขึ้นนะคะมีเกณฑ์ที่คุณจะได้กำไรจากการลงทุนจากการพยายามของคุณใครที่ชอบเก็งกำไรนะคะไม่ว่าจะเป็นในหุ้นในกองทุนในอสังหาริมทรัพย์หรือว่าจะเป็นเรื่องของเหรียญต่างๆนานานะคะก็มีเกณฑ์ที่จะได้กำไรเพิ่มมากขึ้นได้ผลประโยชน์ได้ผลตอบแทนนะคะและชาวลัคนาราศีเมษท่านใดชื่นชอบในเรื่องของการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคก็มีเกณฑ์ที่จะสำเร็จในด้านนี้ด้วยเช่นกันนะจะว่าไปนะคะในระยะนี้ชาวลัคนาราศีเมษหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองค่ะคุณจะหาเงินได้มากขึ้นจะมีเงินผ่านเข้าบัญชีผ่านเข้ามือคุณมากขึ้นแต่มันก็ไม่ได้หมายความว่าจะไม่มีรายจ่ายออกไปเลยนะรายจ่ายก็ยังมีค่ะจ่ายไปกับการเดินทางจ่ายไปกับบุตรบริวารจ่ายไปกับคนรักคู่รักจ่ายไปกับการสนองความต้องการของตัวเองต่างๆนานามากมายนะคะที่มันจะเกิดขึ้นแต่ว่าถ้าเราพิจารณาในด้านรายรับแล้วอยู่ในมุมที่ดีมาก เฮงมากปังมากเลยทีเดียวค่ะดาวพระศุกร์นะคะอีกภพเรือนหนึ่งก็ยังเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิค่ะดาวเจ้าเรือนปัตตนิโคจรมาอยู่ในเรือนลาภะคนรักคู่รักให้โชคให้ลาภถ้าแปลกันตรงๆตามตัวแบบนี้นะอายุของแฟนวันเดือนปีเกิดแฟนเบอร์โทรศัพท์แฟนนะคะมีเกณฑ์ที่จะนำโชคนำลาภมาสู่ตัวคุณนะคะหรือไม่เช่นนั้นก็จะเป็นอายุของหุ้นส่วนนะคะตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับหุ้นส่วนของคุณก็จะนำโชคนำลาภมาสู่ตัวคุณนั่นเองค่ะดาวพระศุกร์เป็นดาวปัตตนิโคจรมาอยู่ในเรือนลาภะการทำงานเป็นทีมเป็นกลุ่มจะส่งผลดีแก่เจ้าลัคนามากขึ้นเพราะฉะนั้นในช่วงนี้พยายามให้เครดิตต่อหุ้นส่วนพยายามให้เครดิตกับเพื่อนร่วมงานของคุณนะคะฟังความคิดเห็นเขานะคะลองพิจารณาเหตุผลตามที่เขาเสนอมาดูซิอะไรอย่างเงี้ยช่วงนี้คือหุ้นส่วนของคุณจะมีความโดดเด่นเป็นอย่างมากเลยทีเดียวนะและการทำงานที่จะมีคู่ค้าคู่สัญญาคู่ partner หรือลูกค้าแบบนี้ค่ะจะมีโอกาสที่ดีมีมุมที่ดีมีเกณฑ์ที่คุณจะได้ลูกค้าใหม่นะชาวลัคนาราศีเมษท่านใดที่ทำการค้าขายก่อนหน้านี้เคยเสียลูกค้าไปไม่ต้องห่วงนะมีโอกาสที่คุณจะได้ลูกค้าใหม่มาเยอะกว่าเดิมและได้ลูกค้าที่ดีกว่าเดิมนะคะถือว่าดีเลยทีเดียวสำหรับใครที่ทำธุรกิจกิจการส่วนคนที่เป็นพนักงานประจำพนักงานบริษัทพนักงานออฟฟิศข้าราชการรัฐวิสาหกิจต่างๆนะคะก็จะเป็นจังหวะที่คุณจะได้พบเจอผู้คนเยอะขึ้นมี connection เพิ่มมากยิ่งขึ้นนะได้รับความเมตตาเอ็นดูจากผู้หลักผู้ใหญ่มีเกณฑ์ที่จะก่อเกิดลาภผลทางการงานที่ดีเพื่อนร่วมงานคอยให้การสนับสนุนคอยให้การช่วยเหลือนะคะและชาวลัคนาราศีเมษนั้นต้องบอกว่าระยะที่ดาวพระศุกร์โคจรมาอยู่ในเรือนลาภะนั้นจะเป็นช่วงที่คุณมีออร่ามากๆเลยนะจะเดินไปไหนมาไหนจะทำอะไร จะไปสถานที่ไหนก็มีแต่คนรักมีคนเมตตามีคนเอ็นดูนะคะเหมือนกับสมมุติว่าคุณไปประชุมร่วมกันไปอบรมร่วมกันแล้วคุณต้องการจะกลับแล้วหรือว่ามีการแยกย้ายกันแล้วประชุมเลิกแล้ว ก็จะมีคนมาบอกว่าอุ้ยเสียดายจังเลยอยากจะให้ประชุมนานกว่านี้เสียดายจังเลยอยากเจออีกขอติดต่อได้ไหมมีนามบัตรไหมจะอยากได้ connection เพิ่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันจะเป็นลักษณะนี้คือชาวลัคนาราศีเมษจะมีเสน่ห์มากไม่ว่าจะเป็นเสน่ห์ทางด้านการงานเสน่ห์ทางด้าน เรื่องของรักๆใคร่ๆก็ตามแต่นะคะถือว่าดีเลยทีเดียวคุณจะมีออร่าเพิ่มมากยิ่งขึ้นอย่างที่สมัยบอกไปนะคะและในด้านความรักความสัมพันธ์ค่ะเพราะว่าดาวพระศุกร์เองก็เป็นดาวปัตตนินะคะใครที่ยังโสดอยู่มีเกณฑ์ที่จะได้เจอกับคนที่ถูกใจมีเกณฑ์ที่จะได้เจอกับคนที่เขาใจปั้มใจป๋าสายเปย์นะคะจะเป็นลักษณะนี้นะคะส่วนใครที่มีคู่มีคนรักนะคะก็มีโอกาสที่แฟนจะเลี้ยงข้าวนะ แฟนหาของขวัญมาให้ซื้อของให้พาคุณไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็จะมีมุมที่ดีเป็นมุมที่จะได้กระชับมิตรกระชับความสัมพันธ์ระหว่างคุณและคนรักของคุณนั่นเองค่ะเมื่อเราพิจารณากันอีกครั้งหนึ่งนะคะดาวพระศุกร์ที่โคจรมาอยู่ในราศีกุมมาอยู่ในบ้านของดาวพระราหูส่วนดาวพระราหูก็โคจรมาอยู่ในบ้านของชาวลัคนาราศีเมษคือมาอยู่ในเรือนของดาวพระอังคารนั่นเองตรงนี้ถือว่าโหดีเลยทีเดียวนะคะมันจะมีมุมของการช่วยเหลือเกื้อกูลมันจะมีโอกาสที่ดีทางการเงินมันจะมีเกณฑ์ที่ดีในเรื่องของความสำเร็จชื่อเสียงลาภยศเกียรติยศใครที่เป็นเจ้าคนนายคนนะคะจะเป็นจังหวะที่จะมีลูกน้องบริวารคอยให้การสรรเสริญยกย่องยินยอหรือจะมีคนติดสอยห้อยตามคุณคอยฟังคอยทำตามคำสั่งคุณเนี่ยมันจะเป็นลักษณะนี้นะคะถ้าขอยกตัวอย่างให้เห็นภาพง่ายๆก็คือจะเป็นลักษณะของนักการเมืองที่มีบริวารเดินตามนะคะคอยเป็นไม้เป็นมือคอยช่วยเหลือนะคะเป็นประมาณนี้เลยนะคะซึ่งจะเป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีเมษนั้นออร่าพุ่งกระจายกันเลยทีเดียวนะคะก็คร่าวๆประมาณนี้สำหรับชาวเมษค่ะสมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวลัคนาราศีเมษทุกคนทุกท่านประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ